หลิวพอจบเดี๋ยวก็ลูก สวัสดีค่ะ ฟังเพลงแรกก่อนนะคะสะใภ้นายกค่ะ ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก ในฝันแม่มันช่างตลกฉันฝันว่าคุณออกมาขอแต่งงานเรื่องฝันละของฉันเนาะคุณโอกรูปหล่อละพ่อรวยคนนั้นเขาซื้อแหวนเพชรมาให้นิ้วนางข้างซ้ายเขาสวมให้ฉัน เขาบอกว่าใจพ่อมาขอฉันน้ำตารอสุขใจ ในฝันสินสอดเขาบอกจะให้สิบล้าน ขอบคุณค่ะ รถเป็นอีกคันถ้าฉันรับรัก หวั่นไหวและใจเต้นขับอก ลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาเขาแห่มายิ่งใหญ่คุณยิงคุณนายและเดินกันให้ควัก ตอนน เซนันท่านก่อนท่านมาไหว้พ่อได้รักกันมากมากนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก อะตื่นฝันและฉันเสียใจจะคุณออกที่ใดเขาก็ไม่เคยทัก หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟนของเขาให้สก่อนนะ ส่วนเราละเขาคงไม่สนนะคงนี้ไม่พอเป็นคนอกหัก คุณออกลบในยกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แตงอ่อนนะคะ หวานไว้และใจเต้นคำอกลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาเขาแห่มายิ่งใหญ่คุณยิงคุณนายและเดินกันให้ควัก ปานนอเสนันท่านก่อนท่านมาไว้พอได้รักกันมากๆนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก อัดตึงฟันและฉันเสียใจจะคุณออกที่ใดเขาก็ไม่เคยทัก หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟนของเขาให้สก่อนนะ ส่วนเราละเขาคงไม่สนคงนี้ไม่พอ เป็นคนอกหัก คุณออกลบในยกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก โอ้ย
สะใภ้นายกนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์เดี๋ยวก่อน
ใครลงไม่ได้รางวัลเหรอ
แดนเซอร์สี่คนค่ะท่านนายกค่ะ หลิหลิวเกิดลำพูนค่ะ โหอู้เมืองได้ก็เจ้า บ้านโฮงนะเจ้าสวัสดีเจ้าอันนี้ท่านนายกหรือเปล่าเจ้า
บันโฮง
โอ้ยขอบคุณนักๆเจ้า
บันโฮงเนี่ยผมไปหลงมาแล้วครับ
เราเราคืออะไรคะ โอ้โหนี่พี่เป็นหน้ากากทักซิโดหรือเปล่า คาบดอกไม้มาเลยนะคะ
ครับ
หลิวอุ้ยถ้าท่านไหนคะอันนี้ท่านรองนายกเหรอคะ โอ้สวัสดีค่ะ
รองนายก
<laughs> อุ้ยมีแต่คนใหญ่คนโตนะคะวันนี้โหรู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆเลย เจ้า เจ้าท่านนายกเจ้าอันนี้คือใบเดียวกับเจ้า อ๋อสองใบนอขอบคุณเจ้า <laughs> ขอบคุณมากค่ะโอ้โหน่ารักมากๆนะคะ
นอกจาก ท่านนายกแล้ว
ท่านนายกวันนี้ขอบคุณแม่แตงอ่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็พ่อสงวนด้วย
นะฮะ ครับ
ที่ให้โอกาสหลิวได้มางานบุญในวันนี้
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีคน
แม่แตงอ่อนอยู่ตรงไหนคะโอ
โน่นนั่งอยู่โน่น
้ยสาว
เปลี่ยนชุดแล้วมั้ง
ทำไมคะ
ยอยังยัง
ยังค่ะเพราะว่าเอ่อ อุ้ย ทำไมแม่แตงอ่อนสวยขึ้นมากเลยตอนนั้นที่เจอที่บ้าน ก็คือยังไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องแต่วันนี้
สวยไหม
คุณแม่สวยมากๆเรา
วันนั้นก็สวยแต่วันนี้สวยกว่าวันนั้น
ใช่แล้วแล้วก็จะสวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่า ยิ่งๆขึ้นไป
นะคะขอบคุณคุณแม่แตงอ่อนมากนะคะอุตส่าห์ให้
เผื่อเผื่อด้วยเด้อเผื่อด้วยเผื่อด้วย
ให้นี่ ฮะ
เผื่อเผื่อด้วย
คนละครึ่งใช่ไหม
<laughs> แล้วยังจะมีนี่เลย
<laughs> ค่ะ
นี่เลยน้องหลิว
กำกำนันอ๋อวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านกำนันนะคะ
อ่าอ่า เดี๋ยวท่านจะขึ้นมามอบรางวัลให้ด้วย
ว้าว
ขอเรียนเชิญท่านกำนันชัยเอี้ยวสุวรรณครับ
ค่ะ
กำนันตำบลบ้านไร่ท่านยังนั่งอยู่ไหมครับ อยู่ไหนไม่ทราบ ท่านบอกท่านจะขึ้นมา มามอบรางวัลให้นะครับมีคนมากระซิบผม
เอ่อเกียงท่านกำนันอยู่ไหนคะ
อย่าบอกนะว่ากลับไปแล้ว
รู้สึกจะเกี่ยงกันใหญ่เลยอ่ะ
เกียงฮะ
สรุป
อยู่ไหมครับท่านอยู่ไหมฮะ
อ๋ออยู่นะคะโอ้
โน่นอยู่ข้างหลัง
นี่ เมื่อกี้ได้ยินพี่ดวงตาบอกว่าด้านซ้ายนี่เป็นคฤหาสน์ของท่านกำนันใช่ไหมคะ
ว่าง จ้า
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
อ่า เหลว
ค่ะ
หนูจะลอยไปกระโปงเปล่าลูก <laughs>
โอ้โห
เชิญครับเชิญท่านกำนันครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่านกำนันเนี่ย มีแบบว่าเหมือนแบบผ้าป่าเคย <laughs> มีช่อผ้าป่าค่ะ
ติดติดไปด้วย
<laughs> ติดแบงค์ไว้ด้วย <laughs> ล้อเล่นนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ลูกโป่งอุ้ย ท่านให้จริงอ่ะ
จริงจริงมาจริง
ท่านให้จริงด้วยอ่ะ
ท่านกระซิบบอกข้างหลังแล้ว
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะ
ไม่รู้คนอ่านจะมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ ต้องลำรอเลยไหมคะ
ลำรอเลย
ใช่
อาแดนเซอร์ลำรอแต่เดี๋ยวไม่ได้ตีบหรอกเออลำสวยๆลูกเราขี้เหร่ลำให้สวยเขาไว้
<laughs>
<laughs> เราสวยอยู่แล้วลำให้สวยยิ่งขึ้น
โอ้ย
โอ้โห
ท่านกำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้แบบนี้เลยขอบคุณนะคะดีใจมากๆเลยค่ะ